วันนี้ เหมือนห้าคน วันนี้นะคะ เรามา อธิบาย เรื่องนอนกันนะคะ เรื่องนอนกันนะคะ ตอนเย็น เราห้ามไปตากแดด เราต้องนอนเฉยๆ ถ้าตากแดดคือไข้ ไข้แล้วเป็นยังไงคะ ตัวร้อน ตัวร้อนแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล ต้องเสีย ต้องเสียตังค์อีก เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อฟังพ่อแม่ ต้องนอนตอนเย็น ตอนที่นอนตอนเย็นทำไมมันก็สบายได้เปิดพัดลม แต่บ้านเราข้างล่างใช่ไหม ไม่มีพัดลมเพราะไฟช็อต
<laughs> เอายังไม่ปิดอีกเหรอ <laughs> ได้แล้วแหละ ไม่มีพัดลมบอกไฟช็อต <laughs> มันร้อนก็เลยร้อนเหงื่อแตก
วันนี้เว้ยแล้ว ก็เลยร้อนเหงื่อแตกซิบซิบ
<laughs>
วันนี้ใช่ไหมคะ เราขอลาก่อนนะคะ แต่ตอนนอนเราต้องต้องนอนหลับนะ ถ้าไม่นอนหลับอุ้ยปวดหัวนะคะ ไม่ใช่ไปว่าคนอื่นแล้วก็ไปเล่นนะคะถ้าเล่นแล้วทำไม โอ้โหเขาปวดหัวต้องนอนหลับบ้านคนอื่น นอนหลับบ้านคนอื่นใช่ไหมคะ เวลาก็ไม่มีเลย
เดี๋ยวเวลาไปไหนหมดนะ
เวลา เวลาตายหมดแล้ว เวลาตายหมดแล้วนะคะ วันนี้เราไม่มีเวลาได้เล่นแล้วนะคะ เวลาตายค่ะ
เอาทำไมเวลาตายไปแล้ว
เวลาไม่ไม่มีได้เล่น
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วค่ะ อธิบาย